สวัสดีค่ะครูตุ่ม Channel นะคะ วันนี้จะขอแนะนำคลิปดีๆสำหรับเด็กๆในช่วงปิดเทอม ซึ่งคลิปนี้จะให้ชื่อว่าเขียนอ่านอย่างไรให้ถูกต้อง และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษสำหรับเด็กๆในช่วงปิดเทอมที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และเข้ามาศึกษาหาความรู้นะคะ และสถานที่ที่ถ่ายทำในวันนี้ก็คือศูนย์ข้อมูลโรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานีค่ะ มาติดตามเลยค่ะ
คำนี้อ่านว่า กะกุฏฐภัณฑ์ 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 คือเครื่องประดับเกียรติยศของพระเจ้าแผ่นดิน เครื่องประดับเกียรติยศของพระเจ้าแผ่นดิน มีห้าอย่าง รวมเรียกว่า เบญจราชกกุธภัณฑ์ เบญจราชกกุธภัณฑ์ คือ หนึ่ง พระมหาพิชัยมงกุฎ พระมหาพิชัยมงกุฎ สอง พระแสงขรรค์ชัยศรี พระแสงขรรค์ชัยศรี สาม ธารพระกร ธารพระกร สี่ วานวิชนี วานวิชนี และห้า ฉลองพระบาท ฉลองพระบาท ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่า เบญจราชกกุธภัณฑ์ อ่านว่า เบญจราชกกุธภัณฑ์ และสามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปในเรื่องของการเขียนอ่านอย่างไรให้ถูกต้องไว้สำหรับเพียงเท่านี้ และหวังว่านักเรียนคงจะมีความรักในวิชาภาษาไทยเพิ่มขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ